จำได้ไหมที่เคยฝันกัน ถึงวันของเรา เธอลืมหรือเปล่า รู้หรือเปล่าบนทางที่ไป หากเธอคิดจะทำฝันเรา เป็นจริงหัวใจ เธอเพียงแค่บอกจะไปเมื่อไหร่เราไปด้วยกัน เราอาจเจอกับความน้ำบนเส้นทางท้าทาย อาจวุ่นวายสับสนเสียจนไม่มีเรี่ยวแรงฝ่าฟัน แต่ยังไงก็ตามขอเธอไม่ปล่อยมือไปแล้วกัน อย่ายอมแพ้ต่อความฝันแม้ว่าทางจะไกล สิ่งที่ฝัน เป็นจริงขึ้นมา ไกลสุดตาแค่ไหน เพียงเธอไม่หวั่น จับมือกันเอาไว้ ก้าวไปด้วยกัน บนความว่างเปล่าที่เราพบมันคงไม่ไกล กับสิ่งที่ใฝ่ที่ฝัน อย่ากลัวอย่าท้ออย่าหวั่น มีเธอมีฉันจะเคียงข้างเดินกันไป แม้เส้นทางจะไกลแสนไกลเท่าไร เธอก็พบกันไปไปด้วยหัวใจของเรา จำได้ไหมที่เคยฝันกัน ถึงวันของเรา เธอลืมหรือเปล่า รู้หรือเปล่าบนทางที่ไป หากเธอคิดจะทำฝันเรา เป็นจริงตั้งใจ เธอเพียงแค่บอกจะไปเมื่อไหร่เราไปด้วยกัน เราอาจเจอกับความน้ำบนเส้นทางท้าทาย อาจวุ่นวายสับสนเสียจนไม่มีเรี่ยวแรงฝ่าฟัน แต่ยังไงก็ตามขอเธอไม่ปล่อยมือไปแล้วกัน รักใคร อย่ายอมแพ้กับความฝัน แม้ว่าทางจะไกล สิ่งที่ฝัน คงเป็นจริงขึ้นมา ไกลสักตาแค่ไหน เพียงเธอไม่หวั่น จับมือกันเอาไว้ ก้าวไปด้วยกัน บนความว่างเปล่าที่เราก้าวผ่านมันคงไม่ไกล สิ่งที่ฝัน คง เป็นจริงขึ้นมา ไกลสักตาแค่ไหน เพียงเธอไม่หวั่น จับมือกันเอาไว้ ก้าวไปด้วยกัน บนความว่างเปล่าที่เราก้าวผ่านมันคงไม่ไกล ที่เราก้าวผ่านมันคงไม่ไกล
ขอบคุณมากครับ สุดยอด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะครับเรายังไม่จบกันเท่านี้นะฮะอ่า
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Dream Team ของเราอีกครั้งนึงครับผม
ขอบคุณครับ
เสียงกรี๊ดด้วยครับช่วงนี้นะฮะขอ เรียนเชิญอาจารย์ใหญ่ของเรานะครับรองศาสตราจารย์เกื้อกูลอาสิทธิ์ครับผมขึ้นมามอบดอกไม้แล้วก็ กล่าวขอบคุณศิลปินของเราด้วยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณไม่ได้เลยเพราะเสียงแฟนดังมาก ค่ะเพราะฉะนั้นขอคุณนิดขอบคุณแฟนหน่อยสิคะตบมือหน่อยค่ะ ค่ะแฟนขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เลยไม่ได้ยินเลยฮะว่าอาจารย์ใหญ่พูดว่าอะไร
ครับผม
ค่ะ ในนามของโรงเรียนสาธิตเกษตรนะคะ พูดไม่ได้เลยเสียงดังมาก
เดี๋ยวฟังอาจารย์ใหญ่แป๊บหนึ่งนะครับ
นักเรียนฟังครูได้ยังคะ
แป๊บเดียวครับ
ค่ะเอาค่ะพวกเราในนามสาธิตเกษตรนะคะขอขอบคุณศิลปิน เอ เอฟ ครั้งหนึ่งและสองนะคะซึ่งมานี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะหวังว่าคงจะมีครั้งต่อๆไปนะคะขอขอบคุณมากค่ะและขอขอบคุณสมาคมผู้ปกครองและครูนะคะที่กรุณาจัดงานชิ้นนี้สนุกสนุกอย่างนี้ให้กับเราขอบคุณท่านประธานจัดงานคุณวนิดานะคะและคุณเบิร์ตนะคะที่กรุณาเป็นพิธีกรให้เราค่ะขอขอบคุณขอทุกเราตบมือดังๆหน่อยนะคะ
เสียงปรบมือดังๆ ด้วยมีดอกไม้ให้มอบให้ ครับขอเชิญอาจารย์มอบดอกไม้ให้กับทั้งทีม เอ เอฟ หนึ่ง และ เอ เอฟ สอง ด้วยครับผม เอาใครเป็นตัวแทนดี ครับ นิดนึงฮะให้ถ่ายรูปกันนิดนึงครับผม ครับแล้วก็อีกช่อนะครับ ช่อหนึ่งครับ ของ เอ เอฟ สอง นะครับผม อย่างที่บอกฮะวันนี้เนี่ยพี่เชื่อว่าทุกคนยังไม่เต็มอิ่มนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ไปไหนกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้พวกเรา เอ เอฟ ก็ต้องขอขอบคุณเหมือนกันครับผม เอ เอฟ หนึ่งสอง นะฮะก็ขอขอบคุณคณะอาจารย์โรงเรียนสาธิตเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็ขอบคุณนักเรียนเอ้ยสาธิตเกษตรอะไรถูกแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเราไปไปไม่ถูก
ต่อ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 
แล้วก็อ่าแล้วก็แฟนคลับทุกคนครับผมใช่ฮะ
ครับผมและที่ลืมไม่ได้นะครับบริษัท Fresh Air นะครับโดยคุณวินิตเลิศรัตนชัยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผม
พวกเราครับ
น้องๆสาธิตเกษตรน่ารักมากครับ
ครับขอบคุณมากอาจารย์ครับผม ขอบคุณมากครับพวกเราครับผมเรายังอยากให้พี่ๆทุกคนให้อยู่ต่อไหมครับ
บ๊ายบาย
พี่เชื่อว่า
กลับแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ถ้าจริงๆแล้วอยากให้อยู่ต่ออีกสักสองสามเพลงนะยังไงพี่ว่าต้องส่งเสียงเรียกร้องกันสักเล็กน้อย ขอเสียงกรี๊ดดังๆ